โอ๊ยทำไมมันเท่มันหล่ออย่างนี้อุ้ยตายแล้วปกติฉันเคยเห็นแต่ผู้หญิงอะที่จะมาทำเป็นระบำทอผ้า นี่เพิ่งเห็นผู้ชายก็ได้ว่ะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูจี๊ปรีแอคนะครับได้รับข้อความนะครับจากอาจารย์ท่านหนึ่งว่าอยากให้ครูจี๊ปช่วยรีแอคการแสดงชุดหนึ่งนะครับชื่อชุดว่า นาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุดศิลป์ภูษานาหมื่นศรี แหมแล้วดูชื่อสิชนะเลิศระดับชาติ ให้ครูจี๊ปมา react ชุดการแสดงที่ชนะเลิศระดับชาติมาแล้วฉันจะกล้า react อะไรไหมเนี่ยแต่ก็ทำตามคำเรียกร้องครับครูจี๊ปก็จะดูแบบหัวโล่งๆคือในช่วงต้นเนี่ยเขามีคำอธิบายประกอบการแสดงเป็น announcer ขึ้นมานะครับเป็น voice over ขึ้นมาแต่ครูจี๊ปไม่ดูครับจะดูแบบหัวโล่งๆเช่นเคยครับเราไปชมชุดการแสดง นาฏศิลป์สร้างสรรค์ชุดศิลป์ภูษานาหมื่นศรีนะครับจากโรงเรียนมัธยมวัดควนวิเศษมูลนิธิ นะครับน่าจะเป็นจังหวัดตรังหรือเปล่าถ้า พูดผิดจังหวัดกราบขออภัยซึ่งโพสต์โดยช่อง Audio Visual MWS นะครับน่าจะเป็นช่องของโรงเรียนนั่นแหละโอเคเราไปดูโดยพร้อมกันแบบหัวโล่งๆจ้ะ ไป โอ้นี่ถ่ายจากเวทีเลยเนาะถ่ายจากเวทีประกวดเลยเนาะ อ๋อฉันชอบให้คะแนนก่อนมีนักแสดงชายเปิดตัวมาด้วยนักแสดงชาย น่าจะเป็นการทำ อาชีพอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับการทอผ้าแหละเนาะเพราะบอกว่าภูษา นาหมื่นศรีน่าจะเป็นชื่อหมู่บ้านชื่อตำบลเนาะ อันนี้เดา อ๋อเปิดมาเป็นนักแสดงหญิงเหมือนคลุมผ้ามาแดดร้อน เฮ้ยชุดนี้เป็นแบบ modern folk มากอ่ะเป็นพื้นบ้านร่วมสมัยมากอ่ะ นักแสดงชาย เป็นโซนอยู่ตรงกลางนักแสดงหญิงเป็นปากพนังอยู่รอบนอกอ๋อเป็นสร้างสรรค์แบบภาคใต้ ดนตรีก็ใต้แล้วถ้ารำก็แบบเป็นวงแบบโนรา เอ้ยแต่ฉันชอบชุดผู้ชายดูแบบ โอ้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 นักแสดงกี่คนเนี่ย อ๋อทำคอมโพส เหมือนไปเก็บอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่า เก็บแล้วก็โยนให้กับผู้ชายรับว่ะ ทำผมผู้หญิง สวยไปไหน นางงามไปไหน <laughs> นางงามแบบรูปต่ำเบาๆ โอ้โอ้เปิดเซตมาเป็นอะไรอ๋อเหมือนปั่นฝ้ายเหมือนแบบปั่นเส้นด้ายเส้นใย แหมประกวดศิลปะหัตถกรรมนักเรียนนี่ไม่ได้นะเขาต้องมีชงมีฉาก มีเซอร์ไพรส์ตลอดนะ อันนี้เป็นของภาคใต้เนาะเวทีก็บอกภูมิปัญญาเด็กใต้นวัตกรรมก้าวไกล ถ้าทางชุดเนี่ย ผ้าเพอนี่ก็คงจะเอามาจากไอ้เจ้าผ้าภูษาของชุดนี้หรือเปล่า น่าจะเอาผ้ามาจากเป็นโอท็อปของ ชาวบ้านหรือเปล่าดูแล้ว อันนี้เดานะคะ ก็โฟกพื้นเมืองภาคใต้นะครับ เขาก็มีในเรื่องของ การเคลื่อนไหวร่างกายที่มันแบบ จริตจักร สะโพกเอวตูดอะไรอย่างนี้อุ้ยขอโทษสะโพกเอวก้นอะไรอย่างนี้ อันนี้ครูจี๊ปเดาไม่ถูกว่าออกมาทำอะไรแต่เดาไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นขั้นตอนในการทำผ้าอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9เอ้ย5 6 7 8 8 คนเนาะแดนเซอร์ผู้หญิงนั่นไงเปิดฉากมาอีกทำอะไรย้อมมา โอ้นี่เหมือนเปรียบเสมือนดูสารคดี กระจกหกด้านรอยไทย ปลายจวัก <laughs> คือนอกจากการทำ choreograph ที่เป็นท่ารำแล้ว ยังทำเป็น scene ดราม่า scene acting ให้เห็นเป็นภาพสมมุติในการขั้นตอนในการ ประกอบอาชีพให้เห็นเป็นภาพเลยอะว่าทำยังไงอันนี้ถืออะไรออกมาอีกเนี่ย โอ้ โรงเรียนนี้นี่ผู้ชายนี่ลำสวยเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เฮ้ยเก๋อะเอา prop ไอตัวกงล้อปั่นเส้นใยมาเนี่ย แล้วออกมาให้ผู้ชายถือเนี่ย ถึงแม้มันอาจจะดู contrast กันอาจจะดู แต่มันก็โอเคนะ <laughs> เพราะจริงๆส่วนใหญ่เราจะเห็นผู้หญิงถืออะไรแบบ นี้เนาะแต่มาให้ผู้ชายถือคุณจิ๊บ ก็กล้าดีก็เก๋ไปอีกแบบอะ แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วผู้ชายเขา ทำอาชีพนี้กันหรือเปล่าหรือเขาช่วยผู้หญิงทำอันนี้ก็ไม่ทราบนะคะแต่โอเคค่ะเป็นผู้ชายคุณจิ๊บก็ชอบอะ <laughs> โอ้ยเจ้าตัวเล็กข้างหน้านี่แบบ วงดีนะ ใช้การเล่น prop การหมุนกงล้อปั่นเส้นใยเส้นได้เส้นไหมว่ะ โอ้เอาแล้วค่อยๆช้าลง มาอีก part หนึ่งแล้ว ลูกสาวมาทำอะไรลูก โอ้สะโพกมาก้นมา ความพร้อมเพรียงนี้ต้องให้นะการประกวดศิลปหัตถกรรมนักเรียนโรงเรียนในระดับประถมมัธยมเนี่ยซ้อมกันมาแรมเดือนแรมปี ซ้อมกันมาเพื่อฟาดซ้อมกันมาเพื่อประกวด มีเข้ามีออก อ๋อ ถ้าถามว่าท่าขายของชุดนี้คุณจิ๊บว่าท่านี้ การเล่นไหล่ว่ะคือส่วนใหญ่การแสดงสร้างสรรค์ครับ ครูจี๊ปแนะนำคุณครูเนี่ยนะครับผู้สร้างสรรค์ผลงานเนี่ยเราต้องพยายามหาท่าที่เป็นจุดขายของโชว์ เฮ้ยออกมาแล้วจำได้อะออกมาแล้วจำท่านี้ได้อะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้พยายามมองหาอยู่ว่า โชว์นี้จะมีท่าขายมีจุดขายของการ choreograph ท่าอันไหนฉันชอบอันนี้ โอ้ยต้องมีเปลี่ยนฉากต้องมีเลื่อนเซตแล้วหนึ่ง เออ โชว์ผ้าสวยอะไรอย่างงี้ เปิดมาเป็นอะไรอ่ะ โอ้ยทำไมมันเท่มันหล่ออย่างนี้ ทำไรอ่ะ <laughs> โอ้ตายแล้วมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งทำเป็นเหมือนตัวเองเป็นเก้าอี้ให้ผู้ชายนั่ง เหมือนทอเหมือนกระตุกกี่ปะโอ้ตายแล้วปกติฉันเคยเห็นแต่ผู้หญิงอ่ะที่จะมาทำเป็นระบำทอผ้า นี่เพิ่งเห็นผู้ชายก็ได้วะ น่ารักดีครับ แต่จะมีติงนิดหน่อยนะ ส่วนใหญ่คุณครูหลายๆท่านหรือว่าผู้ออกแบบท่ารำหลายๆท่าน เวลาที่จะเปลี่ยนโซนเปลี่ยนแถวจะชอบซอยเท้าเก็บเท้าซึ่งคุณจิบว่า มีได้ครับแต่ถ้ามีบ่อยๆมันก็จะเป็นมุกเดิมๆเนาะสังเกตไหมว่าเราจะเปลี่ยนแถวเปลี่ยนอะไรคุณครูมักจะใช้ท่าซอยเท้าเก็บเท้าไปจริงๆมีวิธีในการเปลี่ยนแถวในการเล่นขาอย่างอื่นอีกเยอะนะครับแนะนำอันนี้แนะนำนิดนึงเนาะ เพราะว่าอันนี้จะเห็นว่าซอยเท้าเก็บเท้าเปลี่ยนแถวบ่อย อันนี้น่าจะเข้าสู่ part เกี้ยวพาหรือเปล่า อ่ะ showcase แล้วหนึ่งเกี้ยวพาราสีแล้วหนึ่ง เอาผ้าออกมาโชว์ แหมแล้วเอาชุดการแสดงที่ชนะเลิศระดับชาติมาให้ครูจี๊ป react นี่ <laughs> แต่ฉันถ้าอันไหนฉันติงฉันก็จะติงฉันก็จะคอมเมนต์ตามปกตินะ ดูด้วยใจเป็นกลางครับ ไอ้เจ้าผ้าภูษานาหมื่นสีนี่น่าจะเอาไปทำเป็น หัตถกรรมได้หลายอย่างเนาะเป็นผ้าทอเป็นผ้าคลุมเป็นโคมไฟเป็นตะ กระบุงตะกร้ากระจาดอะไรได้หลายอย่างเลย สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดต้องเข้าแล้วหนึ่งสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดต้องเข้าแล้วต้องเอาโชว์นี้ไปโชว์ ตามพิธีเปิดงานอีเวนต์ละ โอ้ตั้งแต่ปี 2020 แล้วเนาะ ก็ค่อยๆออกมาเป็นกลุ่มๆ showcase ทีละกลุ่มทีละกลุ่ม โอ้โหชอบเซตนี้ เออชอบเซตล่มกับกระเป๋า เอ้ยน่ารักอ่ะ ตายแล้วโรงเรียนนี้โชคดีจังเลยนักแสดงชายนี้ ระบำลำฟ้อนได้อย่างกับเด็กวิทยาลัยนาฏศิลป์แน่ จบยัง เออ แหมกองเชียร์เยอะจังเลย อ๋อยังไม่จบยังไม่จบ เอ๊ะ นี่เห็นไหมคะคุณครูการเปลี่ยนแถวเปลี่ยนโซนไม่ได้มีแค่ซอยเท้าเก็บเท้าอย่างเดียวนี่ใช้การก้าวขาแบบนี้ก็ได้1 2กระทุ้ง1 2หยุด แต่เข้าใจนะว่าบางทีมันต้องการเปลี่ยน pattern แบบไวๆก็เก็บเท้าซอยเท้ามันก็ไวสุด ตัวลาว่ะตัวลาโอ้ย ให้นะคุณครู ฝึกซ้อมเด็กยังไงก่อนให้รำได้พร้อมเพรียงขนาดนี้กล่าวโดยสรุปนะครับชุดการแสดงสร้างสรรค์ชุดศิลป์ภูษานาหมื่นศรีก็ทะลุระดับชาติไปแล้วนะครับแต่ก็มาให้ครูจี๊ป react นะครับครูจี๊ปก็ขอชื่นชมอาจารย์ผู้ฝึกสอนก่อน คือคุณเอานักแสดงชายมาซึ่งมันเป็นโรงเรียนมัธยมที่ไม่ได้เป็นวิทยาลัยอาชีพหรือวิทยาลัยนาฏศิลป์ ที่ศึกษาทางด้านนาฏศิลป์โดยเฉพาะเนี่ย เอานักแสดงชายมา mix กับนักแสดงหญิงได้อย่าง ไม่ได้มาหลอกตาว่าบางโรงเรียนก็เอานักแสดงชายมาแค่แบกแค่ยกแค่เป็นตัวประกอบเป็น extra แต่อันนี้คือเป็นแดนเซอร์ร่วมกับนักแสดงหญิงเลยซึ่งครูจี๊ปชื่นชมนะครับว่าทำได้ดีนะครับเดี๋ยวครูจี๊ปขออนุญาตอ่าน description ของโชว์ก่อนนะเขามีแสดงไหมอ้าว ไม่มี ไม่มีเหรอ ต้องไปเปิดฟังเหรอไม่เป็นไรไม่เปิดฟังละกันครูจี๊ปอ่ะ คอมเมนต์แบบโล่งๆเลยแบบไม่ฟัง คำอธิบายรายละเอียดการแสดงก็ ดูจากชื่อชุดการแสดงภูษานาหมื่นศรีนะครับก็น่าจะนำเสนอศิลปหัตถกรรมการทอผ้าของกลุ่มชุมชนใดชุมชนหนึ่งนะครับอาจจะเป็นชุมชนนาหมื่นศรีหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบถ้าผิดกราบขออภัย สำหรับสิ่งที่เห็นอันดับแรกเลยก็คือชุด ตอนแรกก็เกิดรู้สึกตะขิดตะขวงใจเล็กน้อยนะครับว่าเอ้ยทำไมชุดผู้ชายมันออกไปโทนสีน้ำเงิน และผู้หญิงมันเป็นโทนออกเขียวๆตุ่นๆตองๆอ้าวทำไมมันคนละโทนแต่มันก็เห็นความเชื่อมโยงบางอย่างของไอ้เจ้าสีออกน้ำตาลน้ำตาลของผ้าถุงกับของ ตัวในกางเกงตัวในของผู้ชายนะครับก็มีความเชื่อมโยง แต่เราเห็นการ create ชุดที่มันเป็น modern folk อ่ะคือเป็นนาฏศิลป์พื้นบ้านที่ออกแนวร่วมสมัยนะครับ เปิดโชว์มาก็ ไล่เลียงกรรมวิธีในการ ทอผ้านี้คุณจะไม่ไปก้าวล่วงเพราะว่าผู้สร้างงานก็คงจะ search มา research มา ดีพอดูแล้วล่ะ ดีพอดูใช้คำนี้ว่ะก็คงจะ research มาดีแล้วล่ะว่าขั้นตอนมันเป็นอย่างไร อันนี้ไม่ไปก้าวล่วงนะครับ แต่ choreograph หรือว่าการออกแบบท่ารำเต้นของโชว์เนี่ยก็ ทำให้เห็นถึงอัตลักษณ์วัฒนธรรมของภาคใต้ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเพลงก็ดีท่ารำนะครับการใช้สะโพกใช้เอว เพราะว่านาฏศิลป์พื้นเมืองของใต้เนี่ยเขาก็จะมีลีลาเฉพาะของเขานะครับ ติงนิดเดียวครับในเรื่องของการเปลี่ยน pattern ในการเปลี่ยนโซนในการเปลี่ยนแถวอะ เราจะเห็นบ่อยครั้งในโชว์นี้ที่จะซอยเท้าเก็บมารอจังหวะแล้วไปท่านู่นท่านี้ท่านั่นท่านั่นท่านี้ เปลี่ยนแถวก็ซอยแล้วเก็บไปเปลี่ยนแล้วท่านั่นท่าโน่นท่าโน่นท่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้แนะนำเพิ่มเติมนะครับ การเปลี่ยน pattern การเปลี่ยนแถวนะครับ มีวิธีที่ อาจจะสร้างความน่าสนใจได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่จริงๆ โดยรวมเนี่ยก็ดีและขอชื่นชมเลยว่า เธอฝึกเด็กให้แสดงได้อย่างพร้อมเพรียงขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วก็นำเสนอ โชว์มาได้อย่างไม่น่าเบื่อ เพราะว่ามันมีการเข้าๆออกๆ การทำโชว์สร้างสรรค์สมัยนี้นะครับ ถ้านักแสดงเป็น 10 คนเนี่ยมาลำแล้วไม่มีการเปลี่ยนแถวไม่มีการ move เข้า move ออกเลย มันก็อาจจะดูน่าเบื่อนะครับ แต่อันนี้เนี่ยไม่ อันนี้เนี่ยมีการเปลี่ยนแถว มีการ move นักแสดงเข้าออกแบ่งเป็นกลุ่มเป็นเซตนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจ วันนี้ขอขอบคุณครับ ช่อง Audio Visual MWS นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ โรงเรียนมัธยมควนวิเศษมูลนิธินะครับ ขอขอบคุณอาจารย์ที่แนะนำคลิปวิดีโอนี้มาให้ครูจี๊ป react นะครับอยากให้ครูจี๊ป react คลิปอะไร ต่อไปนะครับ ฝากข้อความไว้ได้นะครับ วันนี้ครูจี๊ปลาไปก่อนครับ ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> ไปพร้อมกับเสียงกรี๊ดป่ะ เฮ้